และนี่ก็คือการกลับมาในรอบ สาม เดือนที่เล่นไม่เป็นอยู่แล้ว ยิ่งเล่นไม่เป็นเข้าไปใหญ่ เนื่องจาก stardewtoon และก็ Ladysorun ชวนเล่น เออ เล่นก็ได้วะ เล่นไม่เป็นก็ช่างแม่ม เน้นเข้าร่วมพอ และ skin วันนี้ของเราก็จะเป็นน้องหมอ skin เจ้าแม่กวนอิม ถ้าใครพร้อมที่จะดูความชิบหายของแจ๊สแล้วเนี่ย ไปดูกันได้เลย แต่ก่อนจะดูเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะ แต่ก่อนไปดูเกมกันเนี่ยแจ๊ดมีร้านเติมเกมสุดปังราคาโคตรถูกมาแนะนำด้วย นี่เลย Richman Shop ใครที่อยากเติมเกม Identity V หรือเกมอื่นๆอีกมากมายในราคาที่ถูกเติมแล้วเข้าไวยิ่งกว่า ห้าจี แถมไม่ใช่แค่นั้นนะ เขาสามารถผ่อนจ่ายได้นานสูงสุดถึง สิบ เดือนเฮ้ยมันเวอร์เกินไปป่ะแม่ แถมยิ่งเติมยิ่งมีเงินคืน เติมเกมในเว็บรับ Richman Coin ที่สามารถใช้แทนส่วนลดในการเติมได้ด้วย มีเกมมากมายพร้อมให้บริการ สามารถเติมผ่านเว็บหรือ LINE ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย เติมเกมถูกผ่อนง่าย มีเงินคืน ต้องที่นี่เลย Richman Shop
เคาะประตูแป๊บแป๊บนึงนะหนูหาหากุญแจบ้านแป๊บนึง
อ๋อ มันจะเป็น feel นี้ใช่ไหมเคาะประตูบ้าน
นะเดี๋ยวจะเคาะแป๊บนึงเดี๋ยวเคาะแป๊บนึง
อ่า
อ่ากระตุกกระตุกแล้วกระตุกแล้ว
เปิดประตูได้เหรอคะ
เออเคาะดิ
ไขเข้าบ้านไม่ได้
เคาะเร็ว
เคาะสิ
แป๊บแป๊บนึงไขเข้าบ้านไม่ได้แป๊บนึงกุญแจไม่มีเราเคาะก่อนแล้วกัน
ป๊อกป๊อก ป๊อกป๊อก
ต้องเคาะสักหน่อยแป๊บ
ป๊อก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 ไม่ต้องเข้าแล้วนอนหน้าบ้านไปเลย
เคาะเคาะเคาะ
เออ
เอามาแล้ว
แบบใหม่เวอร์
เอ้ยเกิดบนเรือเธอฉันเกิดบนเรือเธออยู่ไหนอะ
ฉันอยู่ข้างล่างตรงตู้โทรศัพท์ อุ้ย skin สวยว่ะ
โอเคขอให้เธอโชคดีขอให้มีความสุข
ฉันหาไปปั่นก่อน
พี่ พี่แจ๊ดด้านหลังพี่เดินเลยพี่เดินเดิน
เอา โอ้โหเครื่องฉันล็อกว่ะเธอ
เดิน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 โอเคโอเค
หลังหลังหลัง
โอ้ตายแล้วเครื่องล็อก
ตัวอะไรวะ รันตัวอะไร รัน
แอ
ตัวอะไร
ตัวอะไร
นแอนแอนแอน
อะเธอ
แอนแอนคือใครอ่ะ
ไม่แอน
แม่แอนแม่แอนแม่แอน
อีเมลเหรอแมวเหรอ
ไม่แอนไม่แอน
ไอตัวแมวตัวแมว
โอเคโอเค อีเมล อีเมล
แมวแมว
รัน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 เปลี่ยนไม้กันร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 ันมันมาสองตัวเลยรัน รันช่วยพี่ด้วยนะ
ฮะ เอาไหนว่าสองตัวเดี๋ยวนะ
จ๋าหนูจะช่วยพี่ยังไง
ได
หนูจะช่วยยังไงพี่เข้ามาพี่เข้ามาพี่เข้ามา
้รันโดนดูดโดนดูดโดนเอาเอาอ่ะอ๋อ
อีทักว่าเหรอ
หนูบัง
อ๋อ
โอเค
ให้หนูบังให้
อ่ะ
อีทักว่า
แล้วอะ
อ่ะเออโอเคโอเคขอบคุณที่บังให้โอเคโอ้ย
ได้ได้หนูบังให้แล้ว
โอ้โห สองตัวเลยเหรอ
โอ้โอ้ทำไมทำไมกูต้องเป็นกูตลอดเลยไปเอารันไปเอารันรันอยากตายคนแรกเออ
พี่ไม่เป็นหนูอะ หนูว่าแปลกๆ
แจ็คตลอดไป
เออเออช่วยด้วยแมววิ่งใกล้กัดแล้วโดนเหงียวกัด
นะคะ
ไหนไหนแจ๊ควิ่งไปไหนแจ๊ควิ่งไปไหน
โอ้ย อยู่ในตรงกลางตรงกลาง
พี่แจ๊คขอข้อความหน่อย
โอ้ย
ฉันเดี๋ยวช่วยช่วยช่วยฉันมาช่วยฉันมาช่วย
โอ้ย โอ้ยโอ้ยฉันต้องทำไงบ้าง
ตัวเดียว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 อีทักวา
โอเคโอเค
แจ๊คแจ๊ค
ไปแรกคนอื่น
แจ๊ควิ่งไปฮิวไปแจ๊ควิ่งไปฮิวไป
ขึ้นเรือ เอาวิ่งไปฮิวไปได้เหรอ
ฉันจะสับช่วยแมวฉันสับช่วยแล้วฉันสับช่วยแล้ว
วิ่งไปฮิวไปวิ่งไปฮิวไป ฮิวไงฮิวฮิว
มาแล้ว
ฉันยื้อเวลาให้ฉันยื้อเวลาให้มันเดินตามขึ้นไปเธอมันเดินตามขึ้นไป
โอเคโอเคโอเค ทำไมมันต้องเอาฉันด้วยอ่ะเธอ
เธอโดดลงมาเธอโดดลงมาโดดลงมาแล้วก็
พี่สวยไง
โอเค
มามามาไม้ตรงนี้มาไม้ตรงนี้มามามา
มานี่นี่เอามาไว้ตรงนี้มาจะวิ่งไปไหนนะวิ่งไปไหนนะโอเค
เธอวิ่งไปเลยเธอวิ่งไปเลยเธอวิ่งไปเลย
คิวสตันหน้ามันหน้ามันอ๋อ
สตาร์แล้วสตาร์แล้วสตาร์แล้วสวยสวย
สวยพี่สวย
สวยมากสวยมาก
สวยสวย
ยืนฮิวยืนฮิวพี่ยืน
โอเค
มันว้ามาดักหน้าฉัน
ฮิวยืนฮิว อุ้ยวาวาเพเลย
อีทักวาว้าไปทักวาว้าไปเธอ
เออ โอเคโอเคโอเคเดินมันต้องเป็นกูด้วยล่ะทำไม
ไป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 ฉันบล็อกแมวให้ฉันบล็อกแมว
ไปช่วยก่อนไปช่วยก่อนรันมารันมารันมา
โอเค บอกยัง
ฉันพับไม้ให้
รันมา
ลานลาน
ไว้ไม่ทันเจ็ด
ลานเอาดาบตีมันล
เจ็ด
ตีไม่ได้ตีไม่ได้หนูหนูใบหนูใบหนูใบตีไม่ได้หนูใบให้
าน โอเคไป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 ไม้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 คิวคิวฝากหน่อยคิวคิว
เจ็ดพับไว้
ว้าว
มันตีฉันไปเลยไปเลยมันตีฉัน
โอเคโอเคไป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 แล้ว
ไปเลยพี่ไปเลยไปเลยไปเลย
เออ
พับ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 แล้วพับแล้วพับ
ยืนมองหน้าเขาไว้
โอ้
แล้วมันปล่อยแมวเธอปล่อยแมว
แมวหลบยังไงหลบยังไง
ระวังแมวจุ๊แมวจุ๊แมว
ยังยัง จุกจุกจุกเต็มหลังกูเลยแมวจุกยังไง
จูแมวจูแมวเจ็ด
มา แหละ
อ่า
เออ
โห
แย่แล้วไม่มีอะไรสตันนะ
พี่จ๋า
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันอยู่ในกรงรอ
เธอ เออไม่มีอะไรสตันแล้ว
อยู่ในกรงรอ
ร้านเรามาฮิวกันไหม
เออ
หนูอยู่บนเรือ
อ้าวโอ้โหไปโคตรไกลเลย
ทำไมต้องเป็นฉัน
ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าทำไมต้องเป็นเธอ
ฉันจะตายแล้วแล้ว
มันเข้าสองคน
ทำไมต้องเป็นกู ทำไม
โอ้ยโดนสาวกดหัวโดนสาวสาวกดหัว
ทำไมต้องเป็นกูกูตายแล้วกูตาย
อะไรนะ
ลา กูคนแรกเลยค่ะมาแล้วพระแม่กาลีนี
มาฮะเจ้าฮะเจ้าฮะมานะฮะ
่ เอ้ยเจ้าฮะเจ้าฮะพี่บอยครับผม
เกิดข้างกันเลย
เจ้าฮะเอาปั่นไวเอาปั่นไวให้
ปันปันปัน ให้ฉันไอ้ฉันไอ้ฉันเออนี่แหละนี่แหละเออ
ให้หมอ เออให้เธอแล้วให้เธอแล้วให้เธอแล้ว
อุ้ยเร็วมากเธอเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
อะไรระวังอะไร
โอ้สุดยอดสุดยอดพี่ปั่นพี่ปั่น
เกชาแก้ทางเกชาแก้ทาง
โอเค
โอ้โห
โอ้
โดนลุมโอ้โห
ประกบหน้าหลังเลยอะ
ไว้สวนกลับมาตรงนี้
โอ้โหตานี้น่าจะได้คนแรกแล้วแหละของตาเนี้ย
เราได้คนสังเวยแล้ว
ใช่แล้วแล้วทำไมพูดแล้วสมพรปากอเลนได้คนแรกจริง
สังเวยแล้ว ผมพอปากอย่าอย่าไปแถวนั้นห้องวีนะเว้ยอย่าไปแถวห้องวีนะเว้ย
เออ
งงเลย
เออลาก่อนนะเลน
โอ้โอ้โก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 
เอ้ยมีคนโดนแทน
เสร็จหนึ่งเครื่องเสร็จหนึ่งเครื่อง
โอเคโอเคโอเคเฮ้ยนานแล้วนานแล้วนานแล้ว
นานแล้วแปลว่าอะไรวะนานแล้วนานแล้ว
อยู่ข้างๆรันอะ
หมายถึงจุกนานแล้วหมายถึงจุกนานแล้วพี่ส่งวิ่งไวให้เอาไม่ทันแล้วโอเค
อ๋อโอเคโอเค ว้าว แลนพี่กำลังซื้อปืนไปช่วยเลย
เลน
ส่งวิ่งไวให้แต่ไม่ทันแล้วอ่ะขวาพี่สิบสี่วิ
ไม่ อเลนไม่เป็นไรนะพี่ปั่นเครื่องให้หนูอยู่ตอนนี้เราจะรอดไปด้วยกัน
ไม่เป็นไรนะ เออพี่ก็ปั่นให้หนูเหมือนกัน
ใช่เราจะรอดไปด้วยกันสามคนยกเว้นเลน
ใช่
ใช่
สามคนยกเว้นเลย
ถูกต้องเราจะรอดด้วยกันสามคน
ที่พูดมาก็มีเหตุผลเธอ
เออ
พูดมามีเหตุผล
อุ้ยเกชา
คาวบอย
มาก
มาเกชามาปะ
เขาปั่นตรงนั้น
เขารู้ได้ไงว่ากูอยู่นี่เขารู้ได้ไง
พี่คะ พี่ไม่ต้องส่งกลับมานะพี่ชาย
วายเต็มหน้ากูเลยช่วยด้วย
อ้าว ไอ้มีคนโดนเธอเลิกปะน่ะอ๋อยังยังยัง
อ๋อ
ยัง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 
เขาสบายใจหน่อย
มันบินมามันบินมามันบินมาเธอมันบินมาหาฉัน
พี่ยืนฮิวได้นะ เกชาเอาพี่เฉย
ไม่หลบเออ
อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพี่ส่งพี่ส่งโดดหน้าต่างไว
ไม่หลบฮึบโอ้ยโอ้ยคิว
พี่ส่ง
หลานหน้า
เอา
โดดหน้าต่างไว
มน
มาเอามาหน่อยเอามาหน่อย
ให้ให้หมอแล้วกันอะ
เอาโอเค
ว่าแต่
ให้หมอให้หมอให้หมอ
สุดหล่อหน้ามนคนนี้
มันส่งผีเสื้อมาดักฉันเธอ
เออ สนเกชาส่วนไหม
ฉันต้อง
โอเคเธอจุ๊กจุ๊กไว้จุ๊กไว้
ฉันต้อง มันมาสองตัวเลย
ไอเลนมันจะได้มีสิทธิ์รอดเธอจุ๊กไว้เลนมันจะได้มีสิทธิ์รอดเออ
สองตัวเลยช่วยช่วยเจ้าแม่ด้วยช่วยกูด้วยสี่วิแล้วมาแล้วสี่วิแล้วสอง
เอ๊ะอยากอยากดูว่า เขินจังเลยครับเขินครับพี่ โอเคครับโอเคครับ
มีมีคาร์บอยมีคาร์บอยไปช่วยมีคาร์บอยไปช่วย
แล้วทำไมพอกูเป็นกูต้องกลับมาเฝ้าล่ะ ทำไม
ไม่รู้
สองตัวเลยโอเคโอเค เออ
นั่นสิเขามาทำอะไรกัน
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เขามาทำอะไรกันแถวนี้
ช่วยด้วยกูตายร้อยเปอร์เซ็นต์ตายคาร์บอยคาร์บอยไปเอาละ
ถอยมาลูก เออโดนกัดโดนกัดโดนกัด
ไปไปไป
สนุกจังเลย
เออ
เออเกลช่วยด้วยคิว
สนุกจังเลยได้ปั่นเครื่องสนุกจังเลย
ช่วยอยู่นี่ไงช่วยบล็อกอยู่หาที่ฮิว
ช่วยอีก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 
หาที่ฮิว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 เธอฮิว
ฮิวฮิวฮิว
ฮิวเลยฮิวเลยฮิวเลย
อีกแล้ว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 
อะไรเราลูกระบีปะ
เธอ
ว้า
เธอ
นึกว่าจะบอกให้ไปอ่ะ
ขนาดนั้นฉันช่วยเธอไม่ได้หรอก
พี่แจ๊คเฟสสองพี่แจ๊คเฟสสอง
อ๋อมีคนช่วยใครช่วยใครช่วยอ่ะใครช่วยกูไม่รู้
เออ
โอ้ อู้อู้
หนูช่วยอยู่หนูช่วยอยู่
เธอ
อู้อู้
เอาปืนเธอมีปืนเธอมีปืนเธอมีปืน
อู้ อ๋อมีปืนเถื่อนมีปืนเถื่อนโอเคโอเค
ปั่นให้อยู่ปั่นให้อยู่ขาดเครื่องนึง
เธอมีปืนนะ
โอเค
แต่ฉันช่วยเธอไม่ได้แล้ว
คือเพื่อนไม่ได้ส่งกระแสกลับมานะคะ
โอ้ยอะไรดันกูเนี่ยโอ้ย
นี่จะรัน
เอาโอ้ยโดนดันนะโอ้ย
รันรันไปช่วยรันไปช่วยรันไป
อ๋อ
ลันลัน
ช่วยหน่อยรันช็อตช็อตช็อต รันช่วยช็อตรันช่วยช็อต
ลัน
อะไรนะอะไรนะ
ลัน
พี่ปั่นพี่ปั่นพี่ปั่น
โคบไว้พี่โคบไว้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 
ครบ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 แลน
ครบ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 
พี่แจ๊ดเดินเข้ากำแพงหน่อยพี่
ลัน กำแพงหน่อยพี่
นี่ไงกำแพงนี่ไงกำแพง
ปั่นเข้ากำแพงปั่น
กำแพงกำแพงกำแพง
นี่ไงกำแพง
เข้ากำแพงเธอ
กำแพงกำแพงกำแพงแล้วกำแพงกำแพงเออ
สี่
กำแพงแล้ว
เครื่องจะเสร็จแล้วเครื่องจะเสร็จแล้ว
สาม สองฮิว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 
จะเสร็จสองเครื่องจะเสร็จสองเครื่อง
ลันสู้สู้
โคบไว้
ว้ายมามาว้าย
ลันเก่งมาก ลันเก่งมากอ๋อ
เจชามาเอาฉัน เจชามาช่วยลุมระวัง
โอ้ย
ปั้นอยู่ปั้นอยู่
เจชาไปเจชาไป
โอ้ย โอ้ย
เจชาไปช่วยลุมระวังนะ
พี่ต้องฉีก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 
พี่พี่พี่จะฉีกพี่จะฉีกฉีกฉีกหอยตัวเองตายเดี๋ยวอีดอกแป๊บนึง
เสร็จแล้วตรงนี้เสร็จแล้วเราเราไปหาฮิวกันเราไปหาฮิวกันหลังต้นไม้หลังต้นไม้
พี่จะขึ้นแล้ว พี่ขึ้นแล้ว
สุดหล่อ
นี่แน่ไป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 
สุดหล่อหน้ามน
เนี่ยขอบคุณครับผมครับเอ๊ะ
ไป
ค่ะ
มีใครลากมาหรือเปล่าครับเนี่ย
ต้นหญ้าตรงนี้น่ามองจังเลย
ขอบคุณทุกคนที่ร่วมแรงร่วมใจทำบุญทำทานกับเจ้าแม่
ครับ ผมว่า ผมว่ามีอะไรแปลกๆฮะ เจ้าแม่
ต้นหญ้าตรงนี้น่ามองที่สุด
เจ้าแม่ช่วยตัวเองได้ยังฮะเจ้าแม่
ยังไม่ได้เลยประตูผีออนไลน์ประตูผี
นี่นะฮะอุ้ยหนุ่มๆรักกันมากเลยเนี่ย
โอ้ย
หนุ่มๆรักกันหนุ่มๆรักกัน
เดี๋ยวก่อนหนุ่มๆไปช่วยทางนู้นก่อน
อ้า
หนุ่มๆไปช่วยทางนู้นก่อน
คาบอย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 
หนุ่มๆไม่ได้พี่ผมต้องเรียนที่สุดผมต้องเรียนที่สุด
อ๋อสวยอ้ายอ่าโอ้ยมึงไปแล้วกูนักหนา
ไปก่อนแล้วไปก่อนโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
โอ้ย โอ้ย
โดนลูกปั้นมันโดนลูกปั้นค่ะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยเหี้ยโอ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 ้ยจะไม่จะโอ้ยหยอง
โอ๊ยเจ้าแม่ เจ้าแม่ไปฮะเจ้าแม่
พี่จ๋ารอนิดเดียว
โอ้ยโอ้ย
โอ๊ย
โอ้โหคุณทอง
โอ้โห
พี่จ๋า
เจ้าแม่ฮะไม่ไหวแล้วฮะ
เอากูเอากูไปที่บ้านไปกี่ดอกเอากูไปที่บ้านไป
อุ้ยเขาบอก
ไม่ไหวแล้วเจ้าแม่
ไม่นะพลาดตอนสุดท้ายนิดเดียวเอง
ผมผมไม่ไหวแล้วฮะ
วันจ๋า
ผมผมไปซื้อของก่อนฮะ
เมื่อกี้ อะไรวะ
ฉันเห็นทุกอย่างแล้วเธอมันไม่ไหวแล้วเธอ
นี่มัน นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
สำนักเลยดิอ้า
เลดี้โซรวย
เออร้าน
น้ำยาห้ามเลือดก่อนเลยตอนนี้
ร้านสู้ๆนะ
น้อง
มีมีใครปั่นอยู่ไหมตอนเนี้ย
เออ
พี่ฉีกก่อนหนีหนีหนีน้อง
ไม่รู้ไม่รู้
ความคืบหน้าเครื่องห้าสิบโอ้ยไปช่วยเพื่อนก่อน
หนีน้องก่อน หนีก่อนหนีก่อน
อุ้ยอุ้ยเล่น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 
มันอยู่มุมแมปเลยนี่หว่าความคืบหน้าเครื่องอะ
เล่นแผ่พามาเล่นเล่น ว้าย
ห้องนี้เนี่ย
เอาเอาวิ่งไวเอาวิ่ง
เห็นมีพินเทสปั่นคนนึงคาร์บอยเขาไม่มีสายขวานะคะ
อ้าว
โอเค
คาร์บอยเขากด perk มาบอกว่าเขาไม่มีขวา
อ้าว
อ้าว
อ้าวกูโดนทุกอย่างเลยอ้าวล้มอ่าลาก่อน
อ้าวเคลทำไงดีทำไงกับรันดีอะเธอ
เครื่องเครื่องเท่าไหร่อะเครื่องเท่าไหร่
ปั่นปั่นช่วยเพื่อนปั่นช่วยเพื่อนไป
เครื่องมึงจะปั่นเองมึงจะปั่นเอง
โอ้โหโอ้โห I
เออ
คน ปั่นไม่ได้ออก
wonder if you know how they live in Tokyo
นะคะ
เออเราจะด่าออก
พี่พี่ปั่นเลย
โอ้
ปั่นเลยเนาะปั่นเลยเนาะ
พี่พี่ปั่นเลยพี่ปั่นเลย
โอเค จริงเหรอปั่นเลยเหรอ
ไปเลยไปเลย
ปั่นเลยพี่ปั่นเลย
โอเคปั่นเลยแล้วปั่นแล้ว
เลยไม่ต้องช่วยใครแล้วโอ๊ย อ๋อ how they live in Tokyo
เออ
if you see me
คิวจะ ต้องไปพร้อมฉันนะนั่งแป๊บนึง
then you know แต่ก็แล้วตาย then you know you have to die
เธอ ส่งหมาให้หน่อยเอาหมาปั่นเร็วอ่ะสิบตัว
มาอะไรฉันนั่งเก้าอี้อยู่จะส่งมาไม่ได้
มีคนช่วยเธออยู่มีคนช่วยเธออยู่
บ้านเอ็นจีเนียใช่ใช่ใช่
เร็ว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 คิวแล้ววิ่งไปแป๊บนึงเธออีกแป๊บนึง
เธอรีบปั่นเธอรีบปั่นเธอรีบปั่น
ฉันรีบอยู่เนี่ย
เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
รันจะต้องไปตายฟรีมันอยู่ข้างๆฉันเลยอ่ะมันอยู่ข้างๆฉันทำไงอ่ะเลนทำไงพี่ต้องปั่นต่อไหมปั่นต่อปั่นต่อปั่นต่อ
จริง
ปั่นต่อเลยปั่นต่อเลยไม่สนไม่สน
โอเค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  โอเคโอเคโอเคหมามาแล้วขอบคุณนะครับหมา
ไม่มีใครเอาพี่แน่นอน
ทำไมพี่น่ารังเกียจกันเลยเหรอวะ
เออโลกนี้ไม่ใครเอาเธอแน่นอน
เฮ้ยชาตินี้ไม่มีใครเอากูเลย
<laughs> เก้าเก้าไว้ค่ะพี่แจ๊ดอย่าจุดนะอย่าจุดนะพี่
โอเคอย่าจุดนะอย่าจุดนะ โอเคไม่จุด
ใช่ใช่เก้าเก้าไว้ก่อนเก้าเก้าไว้ก่อน
ไม่จุดปั่นอย่างเดียว
เธอมีคนมาว่ะเธอ
เธออย่าเอามันมาเธอ
ฉันไม่ได้เอามันมามันมาหาเธอนั่นแหละ
ฉันมีลักบี้ไว้นี่หนี
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่คิวมารอเครื่องพี่คิวมารอเครื่องไปแล้วแล้วให้พี่แจ๊ดไปช่วยก็ได้นะคะ
เก้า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 แล้วเก้าเก้าแล้วเก้าเก้าแล้วเก้าเก้าแล้วคิวมาคิวมาแ
เอานะเอานะ
โอเคโอเคเครื่องกลางแบบเก้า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 
จ็คเป็นคาวบอย
มันไม่สนไม่สนพี่คิวเข้าไปเครื่องเลยฮะ
ไป
เอาละเอาละเอาละ
ไป
คาร์บอยคาร์บอยล้มไม่มีนะต้องจุดก่อนคาร์บอยล้ม
แล้ว
เอาเหรอ
นะคะคาร์บอยไม่มี
งั้นจุดก่อนแล้วกัน
อ
โอเคคาร์บอยไม่มี
คาร์บอยไม่มีคาร์บอยไม่มีงั้นผมต้องจุดแล้ว
อด
ใช่ใช่คาร์บอยไม่มีค่ะ
อย่ามาตรงนี้กันสิอย่ามาตรงนี้กันสิ
เงี้ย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 
อย่ามาตรงนี้สิอย่ามาตรงนี้
อะไรอ้าว
คาร์บอยเธอมาว่าเราไม่ได้แล้วเธอไม่มี
อ่ะตายตอนไหนอะ
อ้าว
โอ้ยตายตั้งนานแล้วพี่
ตายก่อนรันอีกจ้ะ
ตอนไหนวะ
พี่หันไปแบบจะพูดว่าอะไรต้องรอดนะหันไปเอ้า
หลุมอยู่ไหนมีใครรู้ป่ะหลุมอยู่ไหนมีใครรู้ป่ะ
เธอส่งอะไรมาให้ฉันเมื่อกี้
จดหมายพี่ไงจดหมายไงพี่คิว
ส่งส่งดูหลุมส่งดูหลุมไงอ๋อเห็นหลุมแล้วเห็นหลุมแล้วเห็นหลุมแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอเคโอเค ลมอยู่ไหนลมอยู่ไหน
หลุมข้างบ้านเล็กเธอก็เห็นเหมือนกันฉันเห็นเธอก็เห็น
อ๋อฉันเห็นแล้วเห็นเห็นอยู่บนพื้นอย่าเพิ่งมานะ
พี่คิวหลัง
ใช่มันก็เห็น
อย่าเพิ่งมา
หลังโผล่มาหลังโผล่มา
ฉันเหมือนกันชิบหายแล้ว
คิวจะเสร็จแล้วคิวจะเสร็จแล้วคิวคิวเสร็จแล้วคิวเสร็จแล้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 ว
มาจะมา
ลูกปันลูกปันมาหาไว้
ไอประตูไหนประตูไหนประตูไหน
ประตูนี้ประตูนี้ประตูนี้ประตูเนี่ย
ประตูไหน
ประตูพระจันทร์ประตูพระจันทร์ประตูพระจันทร์
ประตูเนี่ยประตูเนี่ยประตูเนี่ย ประตูอ้า
ตายแล้วตายแล้ว
ฉันลืมไป
จะซื้อแฉลงไว้
มันตาแดงนี่หว่ากูโดนฟันร่วงเลยโอ๊ย
ใช่มันตาแดงอะ
ฉันลืม
ไม่น่ารอด
คือจะซื้อแฉลงทิ้งไว้
คิวไปอยู่ด้วยกันเถอะนะ
อยู่ด้วยกันเลยตายแล้วค่ะ อยู่แล้วประตูเลยบอกนี่นี่นี่ก็หาว่าอยู่
แล้วกู ลักบี้ยัดหน้ามีดเลยเมื่อกี้
<laughs>
ที่ทำไปเมื่อกี้ทำทำไมนะสุดท้ายเราก็ตายกันอยู่ดี